เปิดร้านเลย
พร้อมยังค่อยจะปล่อยเลยค่อยจะให้
ฮะ
เออข่อยอยากปล่อยแล้ว
ไปอยากปล่อยแล้วเฝ้าถาม
อ๋อใจเย็นใจเย็นเจ๊
ใจเย็นใจเย็น
ไปได้เนาะ
เดี๋ยว
อยากปล่อยแล้วเจ๊
ตั้งกล้องแล้วกันเนาะ
อยากถามที่ไปที่มาความนี่แหล้ว
เอออยากให้อยากให้ FC ลางคนเพิ่นก็อยากรู้ว่าเลขมาแต่ไสจังไดค่อยถูกคักถูกแน่แท้แต่ละงวด
โอ้คือยางไก่หนากล่องแท้
อ่ะ สวัสดี
เจ
จัก
ครับเจ
โอ้สวัสดีทีม
จิดอก
ร้านส้มตำนะครับผมอ่ะพี่น้อง
งาน หลายธรรมดา
อ่ะสองรอบแล้วเจ๊
สวัสดีสองรอบไปดิ
เฮ้ย
เออวันที่สองรอบแล้วบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่
เอองวดแรก
ค่ะ
เจ้าว่าเอียงงวดแรกอะ
เก้านั่นก็สามตัวตรงเนาะงวดแรกของเจ้า
สามตัวตรง
อืม
เก้าเจ็ด
แล้วก็
เก้าเจ็ดสอง
สอง
เออเก้าเจ็ดสอง
ว่าบางหันเก้าสองเก้า
มันหันกับเข่าสองเก้าตรงตรงๆ
จ้ะ
นะครับสองเก้าตรงตรงๆอ่ะ
เดี๋ยวเป็นเลขอีหยังก่อครับเลขความฝันบอกผมว่าเลขอิหยัง
เลขฝันเจ้าของนี่ล่ะ แล้วก็เป็นตรงกับเลขทะเบียนรถแล้วก็เลยซื้อ
งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
อืม
แม่น
อืมนี่เจ๊ส้มตำให้มาแล้วครับ
วันนี้ฝันบอกค่ะ
วันนี้บ่ฝันแต่จะมีอยากจะซื้อเจ็ดศูนย์สาม
อันนี้บอกแล้วมันบอกค่ะนี่
ฮะ
บอก
แม่น
หืม
บอกแล้วเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามตัดเลนเลขสองโตวก็ตัดเอา
เอาลงพิมพ์มาพิมพ์เนี่ยเร็ว
บอกแล้วลองพิมพ์เอาสมุดมา
เจส้มตำนะครับ
เลขชอบใช่ไหมคะ
แม่น
ชอบเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามเลขล่างว่าจะซื้อศูนย์เจ็ด
อืม
ศูนย์เจ็ด
แม่น
บนนี้ค่ะ
เจ็ดศูนย์สามกับ
บนก็เจ็ดศูนย์สามละเตะตัดเอา
เจ็ดศูนย์สาม
กับศูนย์เจ็ดตารางคือกันอยู่ในหันตัว
ก็ตัวเดียวอยู่ใน
แม่น
อยู่ในสามตัวคือเก่า
อยู่ในตัวเดียวกันเนาะ
ตัดแค่สาม
สามเจ็ด
แต่แต่ซ้ำว่าตัดมา
ตัวชุดเดียว
สองโตวก็ตัดสามเจ็ดสาม
แล้ว
ครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวลงพิมพ์
ตัดในชุดเดียว
แม่น
ลงพิมพ์หาหมึกว่าท่านได้ได้อยู่
มาจำตัวเลขให้ไหมก็ดูค่ะตัวใดเกาะ
วางจำตัวเลขเห็นไหมกระดู
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ดศูนย์สาม
ศูนย์สาม
จ้ะ
สองตัวได้ครับ
สองโตวก็ตัดเลนเอา
ตัดเลนได้สามตัว
อยู่ในหัน
ค่ะ
แม่น
มีได้เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม
แต่ ที่ มากก็คือศูนย์สาม
มักที่สุดศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อ่ะ
สามเจ็ดศูนย์เจ็ดแม่นบ่ครับ
ได้แล้วเด้อพี่น้องได้แล้ว
แม่น
เดี๋ยว
อ่า
รอดูอีกชัดๆจะลงขึ้นอีกรอบนึง
ชุดเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นครับ บนล่างสลับแนวทาง
ตัดทางเขาบ่เขาอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
แม่ค้าส้มตำครับถือว่าถือกันจะบานเนาะ
เป็นแนวทางเป็นแนวทางเนาะ
ถือว่าถือเป็นแค่แนวทางตัดเลนตัดเลนเอา
ครับ ตัดเรียนเอาเจ็ดศูนย์สามเม็ดเดียว
ใช่
เจ็ดศูนย์สามเม็ดเดียวค่ะ
แม่น
เจส้มตำนะคะ FC
เดี๋ยวล้อ
เอ่อสองงวดติด
ความฝันอีกเนาะเจเนาะ
แม่น
รอความฝันโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
งวดแรกเก้าเจ็ดสอง
เอามีความฝันยังไง
งวดสองสองเก้า
ตัดเลน
จะมาตาม
ภายในสามโตวตัดเอา
อีกคน
อืม
งวดนี้เอาไปเน้นๆ ขอไม่นะคะว่างั้น
เน้นเน้นตัวไหนคะ
เน้นๆเจ๊
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ด
เจ็ดศูนย์สามนะคะ FC
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ เจ๊ส้มตำนะคะ
เจ็ดศูนย์สามคู่คอยเห็น
สองตัวมักที่สุด
เอาทั้ง
สองโตมากที่สุดเลขล่างคือศูนย์สาม
ดังๆ
สุดคือศูนย์สามนะครับเหล็กลาง
มากที่สุดคือศูนย์สาม
ชอบที่สุดศูนย์สาม
ค่ะ
ที่สุดนะคะ
แม่ค้าส้มตำตัวไปเปลี่ยนซื้อ
เอาทายเป็นหลักฐานไว้เด้อเจหมู่ข่อยมานี่เจ้าทายไว้เด้อนี่ มีสุส่องฮู้จักบ่
เจ๊
เจตังคนผู้ไทยเด้
หนูก็เบิ่งคือกัน
อ
เจ๊ส้มตำนี่มัน
เจ๊ส้มตำ
เราเบิ่งเราเบิ่งเราเบิ่งสู่ช่องนั่นล่ะ
แล้วเบิ่งดูช่อง
แม่น
ค่ะ
เออ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเด
เป้าอีสานที่แก่นเราเบิ่งหลายกว่าหมู่
บอก
เอ้ย
้อ
แต่ที่ที่ข้อยมักโตวันนี้ข้อยมักศูนย์สาม
นะ
ศูนย์สาม
เลขล่างศูนย์สาม
ศูนย์สามแล้วตัดตัดสามตัวเลยครับ
เลขชอบที่สุดแม่นบ่ค่ะ
ในดวงใจบ่ค่ะ
จ้ะ
ในในดวงใจ
ศูนย์สามในดวงใจ
เจ้ามาที่สุด
เลขในดวงใจศูนย์
แต่ก็ตัดเลน
คือศูนย์สาม
สามค่ะ FC
แต่ก็เป็นแค่แนวทางใครชอบก็ตาม
ค่ะ
ใคร
แต่ว่าตัวเน้นๆนี่จะชอบ
เดี๋ยวเท่าไหร่เนาะวันนี้เนาะ
นักกระจัด
ศูนย์สาม
ตัวเดียวเม็ดเดียวพันคุณพันมาโดนเนาะเจเนาะ
เดี๋ยวแต่มาจัดไว้
เดี๋ยวจะมาจัดเลย
เดี๋ยวแต่ทุนหน่อยทุนหลาย
ถึงอีกรอบนี้เราปิดร้านนี้เฮาเลย
มา
แน่
น้ำฮอนบ้านอ่ะเนี่ยตามฮอนบ้านเลย
น้ำหอดบ้านแล้วถ้าปิดร้าน
เพราะ เอาเพราะว่ามันสามตัวกับเก้าเจ็ดสองเนาะ
เนี่ย
สองตัวกับสองเก้า
อืม
อืมเอา
บันนี้งวดนี้ฟันงวดนี้นี่มั่นใจบ่คะเจ๊ความรู้สึกไหม
ก็ว่าเจ้าของก็คิดว่ามักศูนย์สาม
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มัก
ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
เปอร์เซ็นต์น
เอา
เปอร์เซ็นต์
ะ
โอ้ยถือใจดิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตัว
ร้อย
มักตรง
FC
เปอร์เซ็นต์
นี้แหละ
ศูนย์สามตัว
นะครับเจ๊
ค่ะ
ใดจักเปอร์เซ็นต์ก่อนครับบอกแม่บอกอีกแน่แค่นึง
ส้มตำเจ็ดศูนย์สาม
กะสามตัวกะเจ็ดศูนย์สามสามศูนย์เจ็ดนั่นแหละตัดเลนเอา
อืม
แต่ที่มักเลขสองตัวก็คือศูนย์สาม
อืมศูนย์สามชอบที่สุด
ศูนย์สาม
มักแห้งหลายศูนย์สาม
มักแหงจัดหนักจัดเต็มเจ็ดศูนย์สามสองตัวตัดเล่นเอาเด้อทุกคน
ครับ
จัดหนักจัดเต็มนะคะเจ๊ส้มตำนะคะสิบหก
เดี๋ยว ลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่พี่น้องเดี๋ยวพิมพ์แล้วเราจะ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ
โชว์ให้ดูชัดๆอีกรอบเด้อ
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่สาม
งวดที่สาม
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 ที่สามแล้ว
งวดที่สามงวดนี้นะคะ
ออกสื่อมาสองงวด
แต่ว่าเราถึงเนี่ยถึงจนว่าลุงน้องว่าถึงแล้วว่าลุงน้องว่าถึงถึงจนปอบพุ่นนะ
งวดนี้งวดที่สาม
ถึงสุงวัด
ถือสุงวดเลยบ่โอ้
เลขลาวเลย
เฮ้
งวด
อ่า
ถึงเลขลาวเนาะ
เรา อืม
เลขล่าวก็ถือ
เด็กลาวก็ถึกเด็กไทยก็ถึก
ได้ก็ถึง
โอ้ยแถวเป็นจะมือเป็นจะมือย่านเบิดบ่แถวนี่
เพื่อนบ้านก็ถึง
เอามื้อนี้มื้อนี้อันมีเหล็กลาวว่าของเจสุดคำมากบ่
วันนี้ว่าจะซื้อสี่หนึ่งศูนย์
อ้าวตำลาว
สี่หนึ่งศูนย์
ตำลาวเรามีเด้อมื้อนี้
สี่หนึ่งศูนย์ร้าน
อ่ะ
ตำลาวตำลาว
เจ๊ส้มตำนะคะ
ตำลาวก็มี
เออ
เจ๊ส้มตำสี่
โอ้
ลาว
หนึ่งศูนย์
ตัวไหนวะครับ
ตำลาวสี่หนึ่งศูนย์
ฮะ
สี่หนึ่งศูนย์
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 ตำ
สี่
ตำลาว
ลาว
หนึ่ง
วันนี้
ค่ะ
ศูนย์
ตำลาววันนี้
สี่หนึ่งศูนย์ตำลาววันนี้วันพุธ
ตำลาววันพุธสี่หนึ่ง
ตำลาว
ตำลาว
ศูนย์
วันพุธวัน
วันพุธ
เด้อทุกคน
ที่สี่
410 นะคะ FC
กุมภาเด้อของ
หางเดียวเลยค่ะ
แม่ค้าส้มตำ
ทางเดียว
หางเดียว
ตำลาวหางเดียวเม็ดเดียว
ตัวไหนก่อน
หางเดียวเม็ดเดียว
สี่หนึ่งศูนย์จ้ะ
สี่หนึ่งศูนย์ตัวเดียวเลย
4 10
สวัสดี
ไปตัดเลยเนาะ
ป๊าด เจแล้วบ่ให้หลายโต
แคนแคนๆเลยเนาะ
โอ
พี่น้อง
ค่ะเนาะ
เคครับ
ได้ยินข่าวว่าถือจดจะมือย่าน
เออ
410
ถึงจะมา
เล้านี่ถึงซุ้ม
ครับ
ถือซื้อมือ
ถ้าวันมาถือว่าเป็นปอบเป็นว่า
ถืออะไร
ถือไรเห็นว่าเป็นว่า
ถึงแต่ผู้เดียว
ถือแต่ผู้เดียวอ๋อ
เจ ลาวนี่เป็นเลขฟันหรือว่าเลขหยังค่ะ
เลขจุดถูก
อ๋อจะจุด
เลข
โอ้เลข
ธูปเอา
ลาวเลข
จุดทูป
แม่นบูชา
ทูบ
ขอ
ของเพิ่นมาบัดนี้มาจุดมันก็เข้า
ค่ะ
ถือมาตลอด
เขาซื้องวดบ่เจ
เขาสังเกตเบิ่งมันก็เข้างวด งวดหนึ่งแล้วก็จะเว้นไปแต่งวดหนึ่งแต่มื้อนี้จุดอีก มื้อนี้จุดได้สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์นะคะ
สี่หนึ่งศูนย์
ศูนย์ให้
จ้ะ
FC
ก็เสียงรถกระดังนะ
ค่ะ
เราเห็นข่อยยังแห้งแหน่
เนาะ
เราเสียงดังอยู่แหม
สี่หนึ่งศูนย์
ลาวมือนี้วันที่สี่
จุดหวยลาวมื้อนี้ได้สี่หนึ่งศูนย์
วันที่สี่กุมภาหกเก้าเด้อพี่น้องนี่สดสดร้อนร้อนๆ
สี่หนึ่งศูนย์ ตามเราวก็มีตามไทยก็มีเด้อ
เราทายเขาสิ
ตำลาวก็มีตำไทยก็มีเพราะแม่ค้า
เราทายเขาสิ เอาเราทายเขาตัวนี้
ครับ
ส้มตำ
สี่หนึ่งศูนย์นะครับสี่หนึ่งศูนย์เย็นเย็นเย็นนี้ร่ำร่ำรวยๆกันครับ
ร่ำรวยทุกคนเด้อสี่หนึ่งศูนย์ครับ
จ้า
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
เพิ่นให้ฟังทั้งบุรีรัมย์กับกาฬสินธุ์ก่อนเด้อทาง
เจ้าเอา
โอ้
สุรินทร์
ไว้ใกล้ๆโต๊ะเจ้าเนี่ย
เอามาโชว์กันดู
ทางสุรินทร์รอก่อน
เออ เอ
เออทางสุรินทร์
อ นั่นโอ้โ
ยกขึ้นยกขึ้น
ทางสุรินทร์
ห
ขึ้นตั้งโต๊ะเจ๊ขึ้นตั้ง
โต๊ะบังโต๊ะบัง
เ
โต๊ะนั่นละ
โอเค
ออ
โอ้ยบ่เห็นน้ำมูดอก
บ่เห็นหน้าเลยบาดเทื่อนี่
โอเค โอเค
ครับ
มืดเลย
มีเจ็ดศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเจ็ด
เอ็นไปเอ็นไปนิด
เจ็ดศูนย์สาม
ครับ
เป็นแค่แนวทาง ใครชอบก็ตาม
ครับ
เอาให้เพิ่นเอาทางคุณก่อนจะหันมาทางนี้เด้อ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
เอา
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา
พันคูณพันงวดนี้
เอาละละเจ๊
เอามาทางนี้บัดนี้มาจักหน่อยเนี่ยบัดนี้มาเออนี่
เม็ดเดียวหางเดียว เม็ดเดียวหางเดียว
โอเคเจ็ดศูนย์สามนะครับ
ครับ
หันมานิดนึงด้วยเจ๊
ตัดออกมาก็จะเป็นศูนย์สามศูนย์เจ็ดสามเจ็ด
ฮะ
อ๋อตั้งลงคืนน่ะนะคะ
นะครับ
เอ็นไปนิดนึงเอ็นโอเค
มีแค่นี้นะครับของแม่ค้าส้มตำนะครับ
อันนั้นละโอเคแล้วบานนี้
ตัวเลขที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะครับ
พี่น้อง
มาถึงแล้วนะครับสองงวดติดงวดนี้งวด
แคปหน้าจอด่วน
ด่วนนะคะ
ที่สาม
แคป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 
แคปหน้าจอ
มาไปก็
ครับแคปแคปด่วน
ใครไม่แคปไม่
โทรหาเด้
แม่ค้าส้มตำ
ได้
อแคป
นะคะวันที่สิบหก
สามงวดซ้อนสามงวดติด
หลายช่องอาจจะมีหลายเสียงแน่
กุมภาพันธ์นะคะ
แม่ค้า
ค่ะ
นะครับ
ส้มตำนะคะ FC ได้มา
แคปเลยนะคะ
ไทย
แล้วนะ
FC
น้ำกันหลาย
คะสำหรับวันนี้ปล่อยทั้ง
เพราะว่าเพิ่นมาตามกันเนาะ
เอ่อตำไทยแล้วก็
ครับผม
ทีมงานมาตามเยอะเพราะว่าเลขคน
เอ่อตำลาววันนี้ ชุดนี้
เขาเดินดีเนาะก็ต้องมาตามให้นะครับ
จะเป็น รัฐบาลไทยนะคะอันนี้นะ
ทั้งคุณแน่ทั้งพี่แน่
อ่ะขอบคุณครับ
ค่ะ
จะสว่าไทยบ่เป็นเด้อพี่น้อง
รัฐบาลไทยนะคะเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวรอ
คน
สาม
ตำลาวนะคะ FC
จะแก่ตายถ่ายแต่ด้านข้างเพิ่นสิว่า
ถ่ายแต่ด้านข้าง
ตัวเลขในดวงใจนะคะศูนย์สาม
นะครับเบิ่งแน่แม่นล่ะมันบ่ถ่าย
เบิ่ง
สาม
ด้านข้าง
คน
ศูนย์นะคะ
จังไดพี่น้อง
เออ
อ่ะขอบคุณนะคะส้มตำนะค
เพิ่นบ่หันมาทางนี้ก็บ่ได้ถ่ายแล้วเนาะ
ได้ไหม
สองตัวศูนย์
ะ
เอาหัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ